ครับผมจะมารีวิวเฮลิคอปเตอร์ครับ
โอเคครับ
Wow.
อ้าว
นี้ครับ นี้ครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ เรามาแกะกันเลยไหมครับลูก
แกะกันเลยครับเดี๋ยวผมขอจะ แกะข้างบนหรือเปล่าครับ
อืมเรามาแกะ
ถ้าจะแกะ แกะข้างบนนะครับเพราะว่ามันส่องมาเลยครับ
ครับ ครับแกะกันเลยครับ
นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ
Wow.
สวิตช์ก็ อยู่ตรงตรงไหนก็ไม่รู้ครับทุกคนลองซื้อมาศึกษาดูนะครับ เผื่อจะ เผื่อจะรู้ว่าสวิตช์อยู่ตรงไหน
เฮลิคอปเตอร์ครับ นี่ก็จะเป็นรีโมทนะครับ นี่ครับก็จะเปิดข้างหลังใส่ถ่านตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นตัวเฮลิคอปเตอร์ อ่า นี่ครับ แต่ประมาณนี้ เฮลิคอปเตอร์บังคับครับของเด็กเล่นครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ถ่านกัน ใส่ถ่าน เอ เอ ครับ ใส่ถ่าน เอ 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 ครับ เอ สามตัวนะสองก้อนครับใส่ไปที่รีโมทเลย ครับ อ่าใส่ถ่านเรียบร้อยครับก็จะขึ้นไฟสีแดงแบบนี้ครับ ก็จะมีปิดกับเปิดแล้วเราก็เปิดเลยครับ ก็อันนี้ก็เป็น เฮลิคอปเตอร์ครับ วิ่งแบบนี้นะครับ นี่ครับบินนะครับ ครับพร้อมแล้วนะครับวันนี้ก็แดดจะร้อนแรงหน่อยนะก็เดี๋ยวให้น้องบังคับรีโมทนะครับเดี๋ยวผมจะคอยจับ อ่าเจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์ครับ ครับ ครับเจโดกดสตาร์ทนะครับอ่าจะเริ่มทำการบินแล้วนะครับกดสตาร์ทนะครับมันก็จะมีปุ่มอ่าอันนี้เปิดนะครับ แล้วก็มีปุ่มอ่า กดขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็สตาร์ทนะครับอ่าก็ปิด ครับถ้าเรากดอ่า ปุ่มทางด้านซ้ายมือนะครับมันก็จะมีปิดกับเปิดนะครับแล้วก็มีขึ้นลงขึ้นลงครับ up down โอเคครับผม
ไปเล่นกันเลย
โอเคครับไปเลยครับลุยเลย อ่า
แต่ผมขอให้พ่อผมอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่า
เดี๋ยวผมจะจับมาให้นะครับ
เพราะว่าผมเป็นคนบังคับครับ
เดี๋ยวจะให้น้องบังคับนะครับ โอเคครับ เอาเลยครับอ่าเจสเจสหนูกดรีโมทเลยครับ
Wow.
จะประมาณนี้ครับ โอ้อันนี้ สูงมากครับนี่บินไปสูงมากครับ